ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะพบกับผม Bluewater กับรายการเล่าข่าวทั่ว Roblox วันนี้ผมอาจจะลงดึกหน่อยเพราะว่าผมนั้นกำลังรออีเวนต์เหลาปู่รอบที่ 2 อยู่นะครับ ก็อีเวนต์เหลาปู่รอบที่ 3 ก็มาซะแล้วนะคะเป็นธีมเกี่ยวกับเขาเรียกว่าแบบ ธีมสีขาวแดงเนาะ ของก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็อีกอีเวนต์หนึ่งก็คืออีเวนต์ปืน Nerf นั่นเองเนาะ ก็ อันนี้น่าจะยังไม่มาเป็นทางการนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีข่าวคืบหน้ามาอีกก็เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีเนาะ คือผมมาบอกในวันนี้ก็คือ ผมจะให้ดูว่าสองอย่างนี้มันคืออะไร ก็ของในปืน Nerf นะคะก็จะมีเป็นเขาเรียกว่า หมวกปืน Nerf เนาะ แล้วก็แบบแว่นตาคล้ายๆกับ น่าจะเป็นคล้ายๆกับเขาเรียกว่า วอลคิลี่เนาะ ก็จะเป็นวอลคิลี่ปืน Nerf นะครับ และอีกอย่างเนาะก็คือของสองอย่างนี้ผมเห็นอยู่เนาะ ก็ เลขอย่างก็คือ คนที่สร้าง map หรือคนที่สร้างอีเวนต์เนี่ยเป็นค่ายเดียวกัน กับคนสร้าง Ready Player 2 เนาะ ก็คงน่าจะเป็นแบบ ใคร ผ่านใครทำอีเวนต์ผ่านคนแรกน่าจะได้เนาะ มันก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ ก็มีแค่นี้แหละเนาะ ถ้ามีอะไรอัปเดตอีกก็คืออันนี้ผมหาข้อมูลได้แค่นี้เนาะเกี่ยวกับ2อีเวนต์นี้ ก็ขอจบรายการเท่านี้เนาะกับรายการ เล่าข่าวทั่ว Roblox นะฮะเกี่ยวกับอีเวนต์เหลาปู่รอบที่ 3 แล้วก็ปืน Nerf แต่ว่าเหลาปู่รอบที่ 3 นี้ของยังไม่มาเนาะก็เป็นแค่รูปภาพไปเฉยและอีกอย่างก็คือยังไม่แน่ใจว่าแจ็คเก็ตนี้จะมาตอนไหนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับบาย ถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมจะลงคลิปบอกอีกทีเนาะคือคลิปนี้อาจจะสั้นนิดหน่อยนะ เพราะเนื้อหามันมีแค่นี้นิดเดียว ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมซื้อเสื้อผมด้วยนะฮะในราคาแค่5 Robux เอง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ